ศาที่โลกเอียงนะคะ จริง ๆ แล้วมิวเลิฟเนี่ยเคยเล่นด้วยกันมาก่อนแล้ว
ค่ะ
ใช
ใช่
ใส่ซี่รีส์ภาพยนตร์กับเพื่อน
ใช่ใช่
แต่ว่า ยี่สิบสามจุดห้า นี้ได้รับบทนำเป็นยังไงบ้าง
โอ้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะก็รู้สึกรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่แบบทางค่ายแบบมอบสิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรมอบโอกาสนี้ให้ใช่แล้วก็เชื่อมั่นในตัวพวกเราสองคนค่ะแล้วก็ตั้งแต่
โอกาส
Bad Buddy จนถึงตอนนี้ก็คือเราแบบคุยกันมาเรื่อยๆว่าเออเราอยากแบบร่วมงานกันอีกแล้วเราก็ได้ร่วมงานจริงๆเรารู้สึกว่าแบบเหมือนฝันเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าเหมือนแบบตั้งแต่
ใช่
Bad Buddy ก็คือเหมือนทุกคนหลายๆคนเห็นคู่ของเราแบบมาแวบๆ ก็รู้สึกว่า
แปดวิแปดวิใช่
ใช่ทุกคนดูดู support จนแบบในในที่สุดเราก็มีโอกาสได้มาเป็นคู่หลักกันและเห็นเต็มๆเป็นไงคะตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง Final อี พี
ดีมากมัน
ก็ใช่ต้องขอบคุณทุกคนที่พลังของทุกคนมันทำให้เราได้มายืนอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ ยี่สิบสามจุดห้าองศาที่โลกเอียงนะคะ นอกจากมิวเลิฟนะคะ องศาแล้วก็ซันแล้วนะคะ จริงๆแล้วยังมีตัวละคร character อีกมากมายแล้วก็หลากหลาย ใช้คำว่าหลากหลายได้เลย
ใช่
ใช่
นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้หนึ่งอย่างเลยที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือความหลากหลายนั่นเอง หลายๆบทบาทนะคะ เราก็จะได้เห็นนะคะจากซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญพวกเขาออกมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะคะ รวมถึงผู้กำกับของเราด้วยนะคะขอเชิญค่ะ
ค่ะ
พี่ฝนค่ะ น้องวิวค่ะ จูนค่ะ ไซซีค่ะ ฟอร์ดค่ะ เอเจค่ะ เอิร์นและยูโรค่ะ